สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พี่น้องเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปติดตามตัวเลขของแม่บัวนะคะ งวดที่ผ่านมาเข้า ศูนย์หก นะคะท่านผู้ชม
ครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่บัวค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ไปบัวมันก็ใสเนี่ยตั้งแต่สุดงามแท้เนี่ย
สุดสุดมาแต่ขายของ
อ๋อปตทำงานนะครับ
อ๋อแม่บัวมาตะขายของ
แม่นมาแต่ขายของ
ค่ะก็ได้ยินข่าวว่าแม่บัวฝันดีเนาะนะคะ แม่นอยู่บ่แม่
ฝันดีอยู่
ค่ะ เป็นจะไดแม่ฝันดีแบบใด
ไป ลงไปทุ่งนา
ค่ะ
แล้วก็มานอนแม่นบ่ล่ะมานอนต้นรกหญ้าเขาโอ้ยจะแม่นเมื่อยแม่นหมอกเลยนะก็เลยไปนอนนอนก็เลยยายแล้วก็ลงมา
ค่ะ ค่ะ
ลงมาแล้วก็เลยว่าไปเพิ่นว่าสิพาไปเล่นบ้าน
อืม
ไปบ้านเพิ่น
ยาย
ยายผีนาเจ้าของนานั่นล่ะผู้เพิ่นเสียแล้วว่าซั่นซะ
ค่ะ ค่ะ อืม
พาไปลงไปเบิ่งบ้านใหม่เบิ่งบ้านใหม่เพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
ก็เลยพาลงไปไปน่ะก็โอ้ยมันเป็นตาย้านคือหยัง
ค่ะแม่
ย้านแรง
อืม
คน
มันเป็นจั่งใดคือสิว่าเป็นตาย้าน
มันเป็นบ้านเก่าเก่า
สมัยเก่าบ่คะ
สมัยเก่าปีที่เพิ่นนุ่งผ้ากะเตี่ยวผ้าหยังนั่นนะ
อื ม สมัยคนแปดศอกพู้นบ่แม่
แม่น คนแปดสิแม่นคนแปดศอกล่ะเพราะว่า
ค่ะ
เราก็ลงไปแม่นบ่เพิ่นก็ดึงแขนลงไป
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นให้อั่นอีนางนี่อย่าฟ้าวผ่านเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
ตีตาซะก่อนเพิ่นว่าจั่งผ่านได้เพิ่นว่า
อืม ตีตาประทับตา
ประทับตาซะก่อนเพิ่นว่า
จ้ะ
ประทับตาซะก่อนจั่งไปได้ว่าซั้น
อืม
ประทับตานี่มันเพิ่นก็เลยตีตาให้
ตีใส่ไสค่ะ
ตีใส่แขนนี่ล่ะ
อ๋อ
ตัวแดงจึ่งครึ่งอยู่
แน่ ประทับตาใส่แขนหม้องนี้บ่แม่
ใส่แขนเลยนี่ใส่แขนหม้องนี้ล่ะนี่
อ๋อ
ประทับตาบัดเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็ลงไปว่าอีหล่าหาข้าวมาให้เพิ่นกินแหน่ให้อีนางมันกินแหน่มันหิวข้าวหิวน้ำเพิ่นว่า
ค่ะ อืม
หิวข้าวหิวน้ำแล้วก็ข้าวน้ำก็จักมีอิหยัง
ค่ะ
บ่แม่นกับกับข้าวเราเดะเป็นเป็นกับข้าวผีนั่นนะ
ค่ะ อื
แม่บัวก็บ่กินแล้วคิดขี้เดียดติบาดนี้กินบ่ลงมันคือเป็นหนอนเป็นหยังไต่ยุ่มยับยุ่มยับอยู่จั่งซี้นะ
ม ค่ะ อืม อืม โอ
ก็เลยบ่กิน
้ ค่ะ
บัดนี้ก็เห็นคนหลายนั่นก็แม่บัวย้านหลายหลายก็แล่นขึ้นติบัดแล่นอย่างใหญ่เลยเขาจับดึงแขน
ค่ะ ค่ะ
ดึงแขนไว้ผู้นั้นก็ดึงจะพาผู้นี้ก็ดึงไปวันยายก็เลยว่าเดี๋ยวสิพาเลาเมือดอกเพิ่นว่า
อืม
สิพาเมือดอกเพิ่นว่า
สิพาไผเมือ
พาแม่บัวขึ้นมาพี้ติ
โอ้
ขึ้นมาบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นมาบ้านแล้วก็มานั่นมาแยกกันเดะบาดนี้แต่ว่าตีตาให้แล้วล่ะเลขน่ะมัน
ตีตาเรียบร้อย
ตีตาเรียบร้อยมันก็มีตัวเลขอยู่หั้น
ที่ว่าแดงจึ้งครึ่งนี่บ่แม่
แดงจึ่งครึ่ง
อืม ค่ะ
ห้าเจ็ดเก้า
ได้สามตัว
สามตัวเลย
ห้า
ห้าเจ็ดเก้า
เจ็ด เก้าเพิ่นได้เว้าหยังบ่เพิ่นตีตานี่
อืม เพิ่นได้ เพิ่นได้ตีตาแล้วมันผ่านแล้วเด้
อืม
เพิ่นให้แล้วอันซาตีตาเรียบร้อยนี่คือให้
ความหมายคือว่าถ้าเฮาตีตานี่คือเฮาเพิ่นให้แล้วก็ได้แล้ว
เพิ่นให้เฮาแล้วเรียบร้อยได้แล้วอันซา
ค่ะอ๋อ
ได้แล้ว
สามตัวนี่
สามตัวนี้
มันมีตอนสุดท้ายอีกอยู่ถ้าฟังตอนสุดท้าย
อ๋อ ค่ะ
แม่บัวครับ
ได้สามตัวนี่แล้ว
งวดที่ผ่านมาที่เพิ่นบอกกันแปดหกศูนย์หรือหกแปดศูนย์น่ะ กับผู้เดียวกันนี่บอกครับมาบอกอืมเป็นผีเจ้าที่เนี่ยเนาะครับเนาะ
กับผู้เดียวกันนี่ล่ะ ยายนี่ล่ะ แม่นผีเจ้าที่ล่ะที่เพิ่นให้นะ
แสดงว่าเป็นเลขผีบอกเนาะครับนี่เนาะ
เด็กผียายล่ะบอกแต่ตี
อื
ครับ
ตาอย่างดี
ม
วันนี้เพิ่นก็ดึงแขนมาแม่บัวก็ผู้นั้นก็ดึงผู้นี้ก็ดึงหั้นนะ
ค่ะ
ต่างคนเตืองดึงแขนน่ะนะ
ค่ะแม่
เพิ่นอยากให้ขึ้นให้ขึ้นมานะ อันยายก็เลยว่ายายก็เลยดึงคนยายก็เลยว่าปล่อยปล่อยสิ
ค่ะ
พาแล้วเมื่อมันน่ะ เมื่อแล้วก็ว่า แยกกันทางไปทางมัน เบิ่งในเด้อนั่นเอาเด้อเขาให้แล้วเขาให้ตีตายเรียบร้อยแล้วระวังสินะยายนั่น
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วแยกทางไปทางไปทางมันน่ะก็ คือหูเมื่อ
เมื่อเมื่อ
แม่น
แสดงว่าให้แล้ว
ให้แล้ว
ก็เลยคิดว่าเป็นตัวนี้ล่ะบ่แม่
เบิดเป็นตัวนี้ล่ะ
อืม งวดที่แล้วนี่เพิ่นก็ให้คือกัน
ให้คือกันงวดงวด
งวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวใดก็แม่
งวดที่แล้วเนี่ยเพิ่นให้ หกแปดศูนย์
หกแปดศูนย์
นี่
โอ้ เอาก็ถือว่าเขาได้คันตัดเลนเนาะพี่น้อง
ก็ที่แม่นบ่จะเข้าอยู่
หกแปดศูนย์เพราะว่ามันมีหกกับศูนย์เนาะเอาเลขมันออกศูนย์หกแม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่น ศูนย์หก
ผู้ใดตัดสองตัวก็น่าจะโชคดีเนาะแม่บัวเนาะ
แม่น
เลขบ่หลายตัวไม่ให้แค่นั้นบ่คะงวดที่แล้วอืม
ให้แค่นั้นล่ะงวดที่แล้วนะสามตัวนั่นแหละ
อืม
งวดนี้เพิ่นก็มาบอกอีก
งวดนี้ก็มาบอกอีก
โตได้ก่อนแม่บัว
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้าประทับตาใส่แขน แดงจึ้งคึง ห้าเจ็ดเก้า ผ่านแล้ววะติ
ผ่านแล้วให้แล้ว
<laughs> ค่ะ
ตอนขึ้นมาก็มาบอกอยู่
ค่ะ
เบิ่งในเด้อ
เบิ่งหยังแม่
เพิ่นให้แล้วนั่นเบิ่งเอาแน่
อืม
นะ
ตัวเลขที่ให้นี่ล่ะ
แม่นตัวเลขที่ให้แล้วเพิ่นตีตาให้แล้วเพิ่นยายเพิ่นก็เลยว่าเบิ่งเอาเบิ่งเอา
อืม เบิ่งเอาเบิ่งเอา
ก็แยกทางไปทางมันทางเมื่อที่ละบัด
ก็เลยไปไผไปมัน
ไปไผไปมันหันหลังใส่กันเลยแม่บัวก็มาบ้านแม่บัวเพิ่นก็อยู่บ้านเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
ต่างคนต่างหันหลังลงนะ
ก็คือว่างวดที่แล้วน่ะ ก็คือว่าเพิ่นให้เนาะ
ให้
งวดนี้เพิ่นก็ให้อีก
งวดนี้เพิ่นก็ให้อีก
แม่แม่คิดว่าจั่งใดงวดนี้ก็คิดว่าเขาบ่แม่
เข้า
มั่นใจบ่
งวดนี้เข้าคักมั่นใจ
เขาคักแม่นบ่
เข้าคัก
อืม
มั่นใจสามตัวนี่ล่ะ
สามตัวนี้ล่ะ
แม่น
นะคะ เพิ่นบ่ได้ให้สองตัวบ่แม่
เข้า สองตัวบ่ให้
งวดก่อนก็บ่ให้
บ่ให้
ให้สามตัว
ให้สามตัว
อืมแสดงว่าเพิ่นให้แค่สาม
สามตัวจริงๆนี่ล่ะสามตัวคักๆนี่ล่ะ
สามตัวเจ๋งๆสามตัวคักๆพี่น้องนะคะ คือตัวเลขที่ยายผีบอกเนาะ คุณยายเจ้าที่แม่นบ่ค่ะ
คุณยายเจ้าที่นา
ค่ะ
เจ้าของนาที่แม่บัวไปเฮ็ดนานำ
อันเจ้าที่ที่เฮาไปเฮ็ดนานำนี่เคยมีหยังแปลกๆอยู่บ่คะแม่
บ่เคยก็มาโลดมาซื่อๆเลย
อ่า แต่ว่าเพิ่นก็มาในเข้าฝันแบบนี้ล่ะ
แม่นมาในเข้าฝันแบบ
เพิ่นมาหาแม่จักเทื่อละค่ะ
เที่ยงสองเทื่อนี่ล่ะเทื่อที่สอง
อืมเทื่อแรกก็ถึกเลย
เทื่อแรกถูกเลยเทื่อที่สอง
อ่ะเทื่อที่สองเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิได้อยู่สนางวดนี้เนาะ
ได้
นะคะ
ถือว่าได้
ความความฝันของแม่บัวนี่แม่บัวเป็นคนที่ฝันแม่นอยู่ได้พี่น้องก่อนหน้านี้ก็เคยเคยเห็นลงให้ เอฟ ซี เบิ่งแต่ดนแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น
นะคะ
เข้าทุกงวดอยู่แต่ว่าก็เว้นเว้นงวดหนึ่งสองงวดจั่งซี้ก็เข้าจั่งซี้นะ
กลับมาเข้าอีก
หลายปีแล้วกลับมาเข้าอีกบัดนี้
ครับ
ห่างกันบ่เคยเกินสองงวด
แม่นบ่เคยเกินสองงวด
ค่ะ แต่ว่าปีนี้กลับมาให้ เอฟ ซี รวยอีก
รวยอีก
ค่ะอ่าผู้ใดอยากโชคดีมีโชคลาภเข้ามากก็กดไลค์กดแชร์นะคะก็จะเป็นตัวเลขของแม่บัวนะคะเป็นแนวทางความฝันนะคะเป็นเลขเอ่อเขาเอิ้นว่าผีให้ผีหน้าเนาะผีคุณยายเนาะคุณแม่เนาะนะคะ
ผีไร่ผีนา แม่นผีคุณยายมาให้
มาบอกสามตัวเจ๋งๆเค็งๆเลยนะคะท่านผู้ชมอ่ะสำหรับตัวเลขนะคะ
แม่บัว แม่บัวสมมติว่า เอฟ ซี เพิ่นมีมีโชคลาภนำเพื่อเพิ่นอยากโทรติดต่อมาแม่บัวมีเบอร์โทรบ่ครับเอาเบอร์โทรสะดวกให้
เอาอย่าบ่เบอร์คือบ่เอาแม่
ทาง เอฟ ซี บ่
หรือว่ารอไว้ซะก่อน
เบอร์โทรเท่าใด รอไว้ซะก่อนเอา
อ๋อครับ
ให้เลขเขางวดนี้ซะก่อนบ่
แม่นสิให้โค้งสุดท้าย
ครับ
โอ
อยู่
ครับ
้จ้ะเอา
อันนี้จะเป็นงวดที่สองของ
จ้างวดที่สอง
แม่บัวเนาะครับเนาะเพราะว่างวดที่แล้วก็ได้ตัดก็น่าจะโชคดีตัดสองตัวเนาะ
ของแม่บัว จ้ะ
งวดนี้เพิ่นให้มาสามตัวก็ให้ตัดเอาคือเก่าเนาะแม่เนาะเพื่อมันได้ทั้งสองตัวสามตัว
จ้ะ จ้ะตัดเอาคือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ
ตัดเอาคือเก่า
เอาให้แม่โชว์ตัวเลขให้แน่
อ่ะก็
จักแวบหนึ่งโชว์โดนบ่ได้เด้อพี่น้อง
เป็นการ บ่เสียเวลานะครับทาง เอฟ ซี เพิ่นก็รอคอยตัวเลขแนวทางของแม่บัวเพื่อแคปหน้าจอนะครับแม่บัวเพิ่นก็ให้มาสามตัวด้วยครับเด้อห้าเจ็ดเก้านะครับสำหรับผู้ใดก็ให้ตัดวินวินนะครับเด้อสองตัวห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าเก้าเก้าห้าและเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับเป็นแนวทางความฝันของคุณแม่บัวนะครับเป็นเจ้าที่มาบอกนะครับเป็นผีไฮผีหน้านะครับเพิ่นมาบอกจังๆนะครับสามตัวนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมากับผู้ใดติดตามตัวเลขของแม่บัวก็น่าจะโชคดีนะครับตัดเล่นสองตัวเป็นหกศูนย์ศูนย์หกนะครับ
อ่างวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคๆมันๆสุขุสุขคนนะคะขอบคุณแม่บัวหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณแม่บัวนะครับที่ให้แนวทางความฝันนะครับแต่ก็ฝันมาหลายคืนนะแม่
ย่ำโค้งสุดท้าย
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็เป็นตัวเลขของแม่บัวนะคะเป็นความฝันนะคะผีไฮผีหน้า
ฝันดีเด้คืนฝัน มื้อคืนนี่
มาเขาฝันนะคะงวดแรกก็ได้
เมื่อวานนี่ไป ขายของ
ศูนย์หกนะคะสำหรับงวดนี้ก็ได้สามตัวเข่งๆนะคะสำหรับท่านใดที่เขามานะคะ
เห็นบ่เรือ วัดเรือ แม่นวัดเรือของ
อ่าชอบกระจัดขัดกระพานนะคะสำหรับตัวเลขของแม่บัวนะคะท่านผู้ชมนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อนำเสนอแนวทางเท่านั้นนะคะ
แม่บัวไปไหว้เมื่อวาน แล้วไหว้ไหว้แล้วแม่นบ่ล่ะ มายามมื้อแลงมาฝันเป็นเป็นปู่เด้
ขอให้เอฟ ซีนะคะใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ปู่เฒ่าเลยนะมา
สำหรับท่านไหนนะคะที่ยังดวงไม่ดียังไม่มีโชคลาภนะคะการงานการเงิ ค่ะขายยังบ่ร่ำบ่รวยนะคะ อยากได้ของดีนะคะ แอดมี่ของดีของปู่ศิลานะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากได้ของดีมีโชคลาภนะคะ การงานการเงินค้าขายร่ำรวยนะคะ เอ่อโชคลาภวาสนาก็เข้ามานะคะสนใจทักแชท add ไลน์ได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปเอ่อเบิ่งของดีนะคะ
สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ